บลูทูธ สิบ นิ้ว สอง ดอก ดอกกลาง สี่ นิ้ว แปด ดอก แล้วก็แหลม สี่ ดอก งบตัวนี้ก็ประมาณประมาณน่าจะหมื่นนิดๆแหละนะ อันนี้ไม่รวมแบตนะ ก็จะเป็นสไตล์ใส่แบบพวกอุปกรณ์พวกของรถยนต์เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ โอเค อันนี้ก็ ด้านในก็จะ อันนี้ก็จะเป็น power ขับกลางนะครับ สี่ channel อันนี้จะเป็นคัดดี หนึ่ง channel นะ แล้วก็มีแค่ปี แล้วก็ตัวบลูทูธแค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวเรามาทดสอบเสียงเพลงดีกว่า ว่าจะประมาณไหน เดี๋ยวมา test เสียงกลางก่อน
แต่อาการใจของเฮาน่าเป็นห่วงกองไฟที่เคยพิงเขาที่เธอใครที่เธอเคยทวงผ้าห่มผืนเก่าที่เธอนั้นทวง หนาวบ่ได้เห็นให้คนตาย แต่อาการใจของเฮาน่าเป็นห่วงกองไฟที่เคยพิงคนที่เธอ